หิมะสูงนะจ๊ะ ตกทั้งคืน หิมะสูงนะจ๊ะ ตกทั้งคืน ลึก สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ป้าย่าเลิกงานแล้วนะคะ วันนี้ เหนื่อยอยู่ บุกหิมะ วันนี้ เมื่อคืนนี้นะคะ เอ่อ มีพายุเนาะ เขาชื่อว่าฟรังก์ นะคะ ก็เลยทำให้หิมะตกทั้งวันทั้งคืน แล้วก็วันนี้ก็ยังตกอยู่ แล้วเนี่ย หิมะก็จะท่วมบ้านเขาแล้ว <laughs> สูงมากเลยนะคะ เท่าครึ่งตัวป้าย่า เดี๋ยวไปดูที่บ้านป้าย่าเนาะว่าเป็นยังไง
ที่คอยรถประจำทางนะคะ ดู ขยะเต็มเลยอะ หิมะก็สูงมาก เพิ่งจะมีนะจ๊ะ ปี ที่แล้วเองมั้ง เนาะที่นั่งคอยอะนะ
ตู้จดหมาย ตู้จดหมายเขาจะมาเป็นศูนย์รวมอย่างนี้นะจ๊ะ แต่ละบ้านแต่ละอะไรเขาก็จะมีชื่อแปะไว้ ทุกคนบริเวณเนี้ยก็จะเดินมาเอา นี่บ้านป้าย่าเห็นไหมเนี่ย นั่นแหละ ลอยเราเดินออกมา อันนี้คอหมูนะจ๊ะ หน้าเก้นคอตเลตเตอร์คอหมู แช่ฟรีซจ้ะ เดี๋ยวไปเรียกลุงมากินข้าวจ้ะ เปลี่ยนรองเท้าก่อน โอ้ย อ้าว อ้าวอยู่นี่ Spise først. Spise.
Den ser det ikke ferdig.
Mm?
Den ser.
Jeg var så sulten.
Ja, bare spise det kjære. Unnskyld. Så lenge.
Det går ikke an, det, vet du.
Å.
<laughs> Var godt å sove.
Ja,
Godt.
vet mye. อ่ะ อิ่มแล้วนะคะ ทีเนี้ยจะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องคนผู้โชคดีนะคะ ชายหนุ่มผู้โชคดีอายุ สี่สิบเจ็ด นะคะ เป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวนะ เอ่อ ป้าย่าไปดูรูปลูกสาวเขาแล้ว หน้าตาละม้ายคล้ายคลึงลูกครึ่งนะคะ คนไทยคิดว่านะ เพราะว่า เอ่อ เขาบอกว่าเขาอยู่ เอ่อ อยู่เมืองไทยมาเกือบ สิบ ปีนะคะ สิบ ปีหรือว่ายังไงงี้แหละนะ ป้าย่าจำไม่ได้ วันนั้นดูกับหัวหน้ากับ เอ่อ เพื่อนร่วมงานนะคะ เมื่อวันอังคารเนาะ ทีเนี้ยก็เลยอยากมาเล่าให้ฟังนะคะ ว่ามีคนคนนึงโชคดีมาก ไม่รู้ว่าเขาจะสนใจสาวไทยคน คนใหม่บ้างไหมนะ <laughs> ป้าย่าบอก อ่า หัวหน้ากับเพื่อนร่วมงานว่า เฮ้ย ฉันอยากไปจังเลยเขาอยู่ที่ไหน เผื่อเขาอยากได้แม่เลี้ยงไว้ให้ลูกสาวเขาเนาะ ลูกสาวเขานะ น้องเอเลซ่านะคะ อายุเจ็ดขวบ เรื่องมีอยู่ว่าอย่างนี้นะคะ เอาแบบรวดเร็วเลยนะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วน่ะ วันเขาจะต้องจ่ายค่าผู้ชายคนนี้นะคะ เขาชื่อเชลนะ อ่า เขาจะต้องจ่ายค่าบ้านพักนะคะ เขาเช่าบ้านอยู่นะคะ แล้วเขาก็ไม่มี ไม่มีเงินจ่ายเลยนะคะ มีเงินอยู่แค่ หนึ่งร้อยหกสิบ โครนนะคะ เขาก็เลยตัดสินใจขายรถค่ะ ขายรถ ขายรถตัวเองเนี่ยค่ะ เพื่อที่จะเอาเงินน่ะมาจ่ายค่าเช่าบ้านนะคะ ทีเนี้ยพอขายรถไปแล้วก็ยังพอมีเงินใช่ไหมคะ ก็เลยไปซื้อ อ่า รางวัลกินแบ่งรัฐบาล <laughs> ป้าย่าแซวเล่น แซวเล่นนะคะ คือไปซื้อลอตเตอรี่นะคะ เหมือนบ้านเราอย่างนี้แหละค่ะ เอ่อ Norsk Tipping นะคะ เขาก็ไปซื้อ แล้วมันก็มีอยู่สองชุด คนเขาก็ถามว่าจะเอาชุดหนึ่งหรือว่าชุดยี่สิบนะคะ เขาก็เลยบอกว่า เขาก็คิดอยู่ เอ๊ะ ชุดไหนดี ชุดที่หนึ่งดีไหม อ้าว ไม่เอาดีกว่า เขาเอาชุดที่ยี่สิบนะคะ ปรากฏว่าเมื่อวันเสาร์ที่แล้วนะคะ ที่ผ่านมา มีข้อความส่งหาเขานะคะ ปิ้ง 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 นะคะ บอกว่ายินดีด้วยคุณถูกรางวัลที่ รางวัลที่เท่าไหร่ ไม่รู้นะคะ แต่เขาบอกว่ายินดีด้วยคุณถูกรางวัลนะคะ จำนวนเงิน ห้า ล้านโครน ห้าล้านหนึ่งแสนสองหมื่นห้าโครนค่ะ โอ้ย อิจฉาเขาเนาะ อิจฉาในที่นี้คือ เออ เอ้ย ทำไมไม่ใช่เรานะ ป้าย่าก็บอกว่าคุยกับหัวหน้าว่า เอ๊ะ ทำไมไม่ใช่ลุงนะคะ แต่ลุงไม่เคยซื้อนะคะ ลุงไม่ซื้อลอตเตอรี่นะคะ นั่นแหละ ก็เลยเออ ก็เลยกลายเป็นแซวว่า เฮ้ย เขาสนใจอยากจะ เอ่อ หาแม่ใหม่ให้ลูกสาวเขาไหม เผื่อ <laughs> ฉันจะไป ฉันเป็นแม่เลี้ยงที่ดีนะ ฉันเป็นแม่เลี้ยงใจดีนะ อะไรเงี้ย แซวๆเล่นกับ เอ่อ หัวหน้ากับเพื่อนร่วมงานนะคะ เขาก็พากันแซวว่า เอ้ย อยู่ที่นี่ก็ดีแล้ว อยู่กับลุงนี่ก็ดีแล้ว เขารักเราไม่ลงไม้ลงมือเราไม่เอาเปรียบเราอะไรอย่างเงี้ย เขาว่านะ ป้าย่าก็พูดเล่นๆไปนะคะ นั่นแหละมันเป็นความยินดีนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าผู้ชายคนนึงนะคะ เขาไปอยู่เมืองไทยมาหลายปีนะคะ แต่เขาตัดสินใจที่กลับมาอยู่นอร์เวย์เนาะ แล้วทีเนี้ยเขาก็ถูกรางวัลในสภาวะที่เขาช่วยเหลือตัวเองยังไม่ได้นะคะ หมายถึงว่าเขาเป็นทหารผ่านศึกมานะคะ แล้วเขาก็กินเงิน อ่า กินเงินคนพิการนะคะ แล้วเขาก็เลยหลังจากที่เขาได้ได้รับข้อความนะ เขาก็ดีใจมากเลยนะ เฮ้ลั่นบ้านเลยนะคะ กระโดดโลดเต้นอยู่คนเดียวนะ แล้วหมาเขาเขามีหมาด้วยนะคะ ก็มันกระโดดวิ่งล้อมตัวเขานะ เพราะเขาตื่นเต้นมากเลยไง เขาแบบโหอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละ เขาก็บอกฮุร่าอย่างงี้นะคะ แล้วทีเนี้ย เขาก็เลยพอวันรุ่งขึ้นนะคะ พอเขาได้รับข้อความแล้วใช่ไหมคะ วันรุ่งขึ้น จากที่เขาไม่ค่อยจะได้ซื้อพิซซ่านะคะ ซื้อเบอร์เกอร์นะคะ ให้เนาะให้ลูกสาวเขากินวันรุ่งขึ้น เขาก็พาลูกเขาไปซื้อเบอร์เกอร์ แล้วก็ไปซื้อพิซซ่าถาดใหญ่เลยนะคะ แล้วก็ไปซื้อตุ๊กตาหมีให้ลูกเขาที่เขาอยากได้มากอะไรเงี้ย ดีใจกับเขามากๆเลยนะคะ แล้วเหตุผลสำคัญอีกข้อหนึ่งคือ เขาบอกว่าเขาจะบริจาคให้กับ หน่วยงานทหารผ่านศึกนะคะของนอร์เวย์นะคะ เพราะว่าอะไรเขารู้และเจอมากับตัวเองนะคะ ว่าทหารผ่านศึกทุกคนนะคะ กินแค่เงินช่วยเหลือแต่ละเดือนเนี่ยที่เขาพิการใช่ไหมคะ มันไม่พอนะคะ บางทีมันไม่พอใช่ไหมคะ โอเคละบางคนค่าใช้จ่ายอาจจะเยอะมันก็เลยไม่พอ ทีเนี้ยเขาก็เลยเห็นว่าตัวเขาเจอประสบปัญหาอย่างเงี้ยเขาก็เลยบอกว่าฉันจะบริจาคบางส่วนให้ด้วย แล้วเขาก็จะเอาเงินไปซื้อบ้านนะคะ เป็นของตัวเองนะคะ คือเขาเช่าบ้านอยู่ใช่ไหมคะ แล้วเวลาจะทำบ้านตกแต่งอะไรก็เกรงใจใช่ไหมไม่ใช่เจ้าของบ้าน ตอกตะปูตุ๊กตุ๊กก็ไม่ได้นะคะ ตอกตะปูไม่ได้นะ เพราะว่าเดี๋ยวบ้านเขาเสียหายนะคะ นั่นแหละเขาก็เลยบอกว่าเขาจะมีบ้านเป็นของตัวเองแล้วเขาดีใจมากป้าย่าก็ขอเอ่อแสดงความยินดีกับเขาและลูกสาวเขาด้วยนะคะ ลูกสาวเขาก็จะได้มีเอ่อโอกาสหลายๆอย่างเท่าเทียมกับเด็กคนอื่นเนาะ ไม่ใช่อดมื้อนะคะ อยากกินอะไรก็ยังไม่ได้กินเนาะ นั่นแหละค่ะ ประเด็นสำคัญเลยคือเอออืมอืมป้าย่าเล่าให้แม่ย่าฟังนะว่าเออแม่ย่า เอ่อมาม่าเนี่ยฉันดูข่าวมานะผู้ชายคนนี้เขาถูกลอตเตอรี่คือไม่ใช่อะไรหรอกแม่ย่าแกชอบเล่นแกแค่ชอบซื้อแกซื้อทุกอาทิตย์นั่นแหละก็เผื่อให้แกได้กำลังใจแกจะได้เออมีกำลังใจซื้อ <laughs> นั่นแหละแล้วป้าย่าบอกว่าเออเขาก็จะบริจาคให้ทหารผ่านศึกด้วยนะแม่ย่าบอกเออดีนะดีแล้วแหละให้คนที่ไม่มีจริงๆถูกนะคะเพราะว่าเขาไม่มีแม้แต่บ้านอยู่เนาะขายรถเพื่อที่จะมาจ่ายค่าบ้านด้วยเขาบอกเออเออให้ให้ถูกคนแล้วแหละลอตเตอรี่นะแม่ย่าบอกป้าย่าก็เห็นด้วยนะคะโอเคค่ะเพื่อนๆหวังว่าคลิปนี้นะคะก็คงจะเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆเนาะแล้วก็เอาเรื่องน่ายินดีมาเล่าสู่ฟังนะคะใครอยากจะสมัครเป็นแม่เลี้ยงคนใหม่ของเขาก็ลองดูนะคะ <laughs> โอเคค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ Ha det bra alle sammen กินข้าวอิ่มแล้ว ลุงก็นั่งทำงานต่อค่ะ